อันนี้เป็นพระที่บ้านอ่ะพี่ ค่ะพี่หนูมาไกลอ่ะ
มาไกลมาจากไหนอะหนูหืม มาไกลเหรอ มาจากไหนเหรอ ค่ะมาไกลแถวซ่องกะหรี่ค่ะ เอาเป็น90,000แล้วกันหนู
เท่าไหร่
90,000นะ
ไม่90,000
เอาอีก5,000เอา
95,000
95,000 นะโอเค
95,000 นะ 95,000นะ 95,000ครับ เหรียญผนวกร9นะ 95,000